ผัดกะเพรานกกันนะคะก่อนอื่นเราก็เอานกใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะเงียวระดับสามไปเลยนะคะ เพราะอันนี้ยังเป็นๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ผัดมันค่ะโอ้ยจะมาไม่เอาโอ้ยเอาเข้าไปสิเธอยังไม่ตายอีกเหรอร้อนขนาดนี้ปิกาบูโอเคค่ะ มาต่อค่ะ อ่ะเงียบเลย
ตายแล้วไง
โอเคตายแล้วก็หั่นค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ แล้วเราก็พอผัดได้ที่แล้วเราก็จะเอามาใส่จานค่ะเงียบเลยอ่ะ ตายแล้วจริงๆ มาค่ะ ลงไปเลยค่ะคุณคะ
อะไรอ่ะครับว่า
ผัดนกค่ะ ผัดนกค่ะ
ผัดนก
ใช่ค่ะ นี่เอานกลงไปแล้ว ผัดนกเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ย
กระดิกกระดิกเลยผัดได้เลย
ทางบ้านมายัง
นี่ค่ะ เอาผัดไปเสิร์ฟให้กับ อันนั้นก่อน
มาค่ะ
โอ้ยดูท่าจะไม่
จานเท่าไหร่คะ
ดูท่าจะไม่อยากโดนกินนะเนี่ย งั้นเปลี่ยนเป็นต้ม ต้มดีไหม เปลี่ยนเป็นต้มดีกว่านะ
ต้มนก
ได้ค่ะ จัดไปเลย
ต้มจืดเลย
ใช่ค่ะ
นั่นหม้อหุงข้าวป่ะน่ะ
ใช่ค่ะ เอามาต้มแล้วนะคะใส่ลงไป ไม่ลงด้วย
แล้วบอกฉันทำอะไรเอาอะไรทำมาทำฉันเนี่ย
อ่ะอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ยกจิกมือแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้นี่ลงไปแล้ว แล้วก็ปิด
จ๊ะเอ๋
หนูไม่กล้าปิดเพราะเดี๋ยวน้องไม่หายหายใจไม่ออก
อ่ะรีบๆทำแกงค่ะตัวปวดจะมาจะมามาปวดที่
Oh my gosh เอ่อ my gosh Oh my god Oh my gosh Oh my god
อื้อหือวัตถุดิบเพียบเลย
อุ้ย
อุ้ยมีแตงโมด้วย
ตับแตงโมใส่เอื้อโอ้ย ขอโทษค่ะพอดีแรงเยอะเกินค่ะ
ปีนทองปีนแล้วปีน
นะคะก็
ปีน
ใส่ลงไป
ตัวปวดไปแล้วตัวปวดไปแล้ว
สมมติว่าใส่ลงไปแล้วแล้วก็ละลายแล้วนะคะ เพราะว่าไม่กล้าใส่ค่ะเดี๋ยวน้องทุย
ตัวปวดแรกหายากก่อน
สงสัย
เสร็จแล้วค่ะ
เงียบเลยอ่ะ
อุ๊ยอยากขึ้นมาสิจ๊ะเดี๋ยวก็ตกลอกอุ้ยมันยังไม่ตายหรอโอ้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 
เสียงบีมาของรถ อ๋ออ่ะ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 
ลงไปซะ
หลังรถจู่ๆเหรอ
โอเค ไปเสิร์ฟกันค่ะ
หนึ่งยองหนึ่งขนาดครับ
ไปเสิร์ฟลูกค้ากันค่ะเอาไปเสิร์ฟ
อืมอืมไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ว้าว กินได้เลยไหม
พอ
เอาไปเสิร์ฟลูกค้าคนนู้นค่ะ คนนู้นเขาอยากได้ค่ะ
เอาไปเลย
ไปกันค่ะ
พอ